อันนี้เลขใบ cer ที่ขอบเพชรนะคะ นี่เพชรนี่แหวนนะคะ เดี๋ยวส่องเลข GIA นะคะไอส่อง Heart and Arrow นะคะ นี่นะคะ Heart and Arrow นะคะ นะคะ แหวนคุณผู้หญิงนะคะ นี่แหวนคุณผู้ชายนะคะ ใบ cer GIA ใบรับประกันร้านผ้าเช็ดถุงอยู่ในนี้หมดนะคะ ถูกคนอยู่ใช่ไหมเจ๊ถูกค่ะ